การทำความสะอาดแผลหลังการใส่สายระบาย อุปกรณ์สำหรับทำความสะอาดแผล หนึ่ง เซตทำแผล สอง น้ำยาทำความสะอาดคลอเฮกซิดีน สาม ผ้าก๊อซขนาด สามคูณสาม นิ้ว หก ชิ้น สี่ เทปปิดแผลขนาด สิบคูณสิบห้า เซน สอง ชิ้น ห้า เทปกาวยาว ห้า เซน สอง ชิ้น หก เทปกาวยาว สิบ เซน สอง ชิ้น ก่อนเริ่มทำแผลทุกครั้ง โปรดสังเกตลักษณะของแผลดังต่อไปนี้ ไหมที่ยึดสายไว้มีการขาดหรือไม่ สายระบายมีการเลื่อนหรือไม่ มีการหักพับงอของสายระบายหรือไม่ มีการรั่วซึมรอบสายหรือไม่ มีการอักเสบ บวมแดง หรือมีหนองรอบแผลหรือไม่ ขั้นตอนการทำความสะอาด เริ่มจากเปิดเซตทำแผล ใช้สำลีชุบน้ำยาคลอเฮกซิดีน เช็ดบริเวณผิวหนังรอบสาย วนเป็นก้นหอยสองรอบ จากนั้นเช็ดทำความสะอาดสายระบาย นำก๊อซซ้อนกันสองแผ่น แล้วพับครึ่ง วางก๊อซที่พับครึ่งไว้ด้านบนและด้านล่างของสายระบาย นำก๊อซหนึ่งชิ้นมาปิดทับด้านบน พันก๊อซที่รอบข้อต่อสายระบายสีฟ้ากับถุงระบาย ใช้เทปกาวยาว ห้า เซน พันรอบก๊อซสองตำแหน่ง ใช้เทปปิดแผลขนาด สิบคูณสิบห้า เซน สองชิ้น ปิดทับแผล ใช้เทปกาวยาว สิบ เซน ติดยึดสายระบายไว้กับผิวหนัง การปฏิบัติตัวหลังใส่สายระบาย ควรบันทึกปริมาณน้ำดีหรือสารคัดหลั่งทุกวัน ควรวางถุงระบายให้อยู่ต่ำกว่าลำตัวเสมอ ควรทำความสะอาดแผลอย่างน้อย สาม วันต่อหนึ่งครั้ง หากแผลเปียกน้ำ ควรเช็ดให้แห้งและทำความสะอาดแผลทันที หากมีอาการไข้ หนาวสั่น หรือสงสัยการติดเชื้อ ควรพบแพทย์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ควรดื่มน้ำให้พอประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรต่อวัน หากไม่มีภาวะที่ต้องจำกัดปริมาณน้ำ